คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ เขาเป็นใครนะคะ มี 2 กองให้เลือกนะคะ กองแรกนะคะคือพี่หมีสีดำนะคะ แล้วก็กองที่2เนี่ยเป็นพี่หมีสีขาวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกองแรกกันก่อนนะคะ ใครที่เลือกพี่หมีสีดำก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะไพ่ทาโร่ที่คุณได้นะคะสำหรับกองแรกมี The Chariot นะคะ มี King of Swords ค่ะ มี Ace of Swords นะคะ แล้วก็มี Three of Cups นะคะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนี่นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่ามี The Chariot ขึ้นมานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ ไปเรียนหรือไปทำงานต่างประเทศมาหลาย ๆ ปีอย่างเงี้ยนะคะ หรืออีกในหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เป็นทหารตำรวจอาจจะยศนายพันขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นิสัยเนี่ยอาจจะไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนแต่ก็มีเหตุผลนะคะ เป็นคนที่คุณคบด้วยตอนนี้ไหมก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะ เพราะว่ามี Three of Cups ขึ้นมา คุณสองคนจะรักกันมากนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานปกติเลยนะคะ คือแต่งจีบกันหมั้นกันแต่งงานจดทะเบียนนะคะ ครบสูตรเลยนะคะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีความแตกต่างจากคุณนะ สมมติว่าคุณเป็นคนใจเย็นนะคะ อาจจะเป็นคนใจร้อนนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมคนเขาจะเป็นคนที่สั่งคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะ คืออาจจะเป็น1นะคะ เป็นต่างชาติ วิศวกร ทหารตำรวจ สจ๊วตนักบิน หรือว่าทำงานเกี่ยวกับยานยนต์อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็คือกองแรกนะคะไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ past life relationship นะคะ คือ คุณสองคนเนี่ย เวลาที่คุณเจอกัน คุณจะรู้สึกเหมือนกับผูกพันกันอะเหมือนรู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าอาจจะเคยเป็นเนื้อคู่กันมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเลิกกันไปนะคะ หรือว่ามีปัญหากันก็ไม่เคยหลุดกันไปได้สักทีนะคะ โอเค อันนี้กองที่2นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่ 2 ไปดูกันว่า คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเนี่ยค่ะเป็นใครนะคะ มี King of Pentacles ค่ะ มี Seven of Pentacles นะคะ มี Four of Wands นะคะ แล้วก็มี Two of Cups นะคะ โอเค คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเนี่ย เป็นคนรวยนะคะ <laughs> เป็นคนรวยนะคะ เป็นเศรษฐีนะ อาจจะทำ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่อาจจะทำการค้านะคะ เก่งในเรื่องของการบริหารเงินนะคะ หรือว่าอาจจะทำงานแบงก์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ฐานะดีอาจจะฐานะดีมาตั้งแต่กำเนิดก็ได้ หรือว่าอาจจะทำธุรกิจแล้วรวยก็ได้นะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ เขาสามารถอยู่ที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้องออกไปทำงานก็ได้นะ หรืออาจตอนนี้เขาอาจจะทำงานอยู่แต่สุดท้ายแล้วเขาจะรวยระดับเศรษฐีได้นะคะ เป็น Two of Cups ขึ้นนะคะ ก็เป็น เนื้อคู่ของคุณนั่นแหละ เป็นคู่แท้นะคะ True Love นะคะ คุณสองคนจะรักกันมาก มีความสุขมากนะคะ เวลาที่อยู่ด้วยกันดีทั้งสองกองเลยอะนะคะ โอเคสำหรับใครอยากปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ